วันนี้เรามาแกะของกัน ของส่งมาไม่รู้อะไรนะครับ กล่องอย่างดีเลย นี่กล่องรองเท้าหรือเปล่า โอ้ใหญ่โตมโหฬาร โอ้นี่ไม่มีอะไรนะนี่ไม่มีอะไรเลย โอ้โหห่อเป็นแหนมประย่นเลยฮะ ไม่มีอะไรเลย โอ้โห อะไรครับนี่ มาลุ้นกัน นึกว่ารองเท้ากล่องเบลเลอร์เลย
โอ้ยโหรีบหมด
อันนี้ยอดอันนี้ยอดนะฮะนี่ยอดยอดยอด มาอ๋ออาร์มท่าเรือ มาดูครับอะไร ใกล้ๆพี่มาดูใกล้ๆหน่อยหนึ่งสองสาม ว้าว นี่ นี่สวยอ่ะ โอ้เนื้อ ดูก่อนนะ เลี่ยมทองครับหนาตับเลย อ๋อเนื้อนวะครับเพราะว่าโค้ดอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่เนื้อนวะถ้าทองแดงจะอยู่ฝั่งนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะอยู่ข้างบน นะครับเป็นถ้าเนื้อนวะนี่ครับอ๋อเจ้าสัวสอง เจ้าสัวสองครับพี่ สวยงาม